สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สาวซาก็อยู่สวนผักนะคะ มีความอยากอวดแตงกวา หมากแตงนะคะ หมากแตงขี้นก หมากแตงน้อยนะจ๊ะ แต่ทำไมรู้สึกว่ามันคือหน่วยใหญ่นะคะ ไปเบิ่งกันเลยจ้าพี่น้องค่ะ ดกดกเด้อพี่น้อง เบิ่งเด้อ สิให้เบิ่ง พุ้นด่ะ เห็นปะ โอ้ย เลิศนะจ๊ะ หมากใหญ่ป่ะ พี่น้องเห็นปะ ดกดก เท่าซา จะให้เบิ่งเด้อจ้ะ เพียพี่น้อง ดกปะ มันเป็นหมาก มันคือหมากใหญ่เฮ้อ เบิ่งข้างล่างมันพี่น้อง เท่าซาสิให้เบิ่ง เห็นปะค่ะ ดกดกเนาะพี่น้องเนาะ มีอยู่ซ้ำนี่ล่ะ แต่ว่ากะดกอยู่ พอได้กินละจ้ะ เบิ่งหมากน้อยๆ มันติด เมื่อคืนนี่คึดนำว่าซ่าน ย่านพายุเข้า มาพี่น้องเนาะ ย่านบักเห็บลง เบิ่งพี่น้องดกบ่ มันติด ติดเบิดสุดอกเลย นั่นค่ะ เห็นบ่ จ้าว่าสาวซาก็มาเก็บไปกินแล้วดิพี่น้อง ลอยมาเก็บไปกินหลายหน่วยแล้ว <laughs> แต่ว่าบ่ได้ถ่าย เอาพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มีความอยากจะถ่ายให้ดูจ้ะ เห็นบ่พี่น้องคะ หมากแตงนะจ๊ะ หมากแตง พุ้นนะ หมากแตงนะจ๊ะ หมากแตง มา เดี๋ยวสาวซาจะเก็บก่อนนะจ๊ะ เก็บได้แล้วเฮีย สามหน่วย แล้วก็อยู่นี่ ก็มีจ้ะ พุ้นนะ เห็นบ่ ดกดกเลยพี่น้อง มันก็ดกแท้วะ เห็นน้ำคนปลูกอีหลีเนาะ คนว่า พุ้นนะ เห็นบ่คะพี่น้องคะ เลิศจ้า เดี๋ยวสาวซาจะไปเก็บให้ดูนะจ๊ะ ว่าได้กี่หน่วยวันนี้นะจ๊ะ ส่วนวิธีการดูแลรักษาน่ะเหรอ สาวซาใส่ปุ๋ยอีหยังวะติพี่น้อง ปุ๋ยที่สาวซาใส่ก็คือ ใส่ใจนะจ๊ะ บุย <laughs> ใส่ใจนะจ๊ะที่รัก เห็นบ่นี่ จังซี้เห็นบ่พี่น้อง จังซี้ก็ติดสองหน่วยเลย เห็นบ่จ๊ะ ติดได้นี่ เห็นบ่ นอนอยู่ขี้ดินแล้วงองแงงๆ อยู่พุ้นจ้ะ เห็นบ่ พุ้น ติดเบิดได้นะจ๊ะ จังซั่นน่ะ นั่นล่ะจ้ะ ปุ๋ยที่ใส่นั่นก็คือใส่ใจเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ใจดูแลเขาให้ดีนะคะ เห็นบ่คะ งามค่ะ เดี๋ยวสาวๆ จะเก็บก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ นี่เนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งจ้ะ ต้นหนึ่ง อันนี้สาวซาก็มาเก็บไปกินหลายหน่วยแล้วเด้พี่น้อง เบิ่ง เห็นบ่จ้ะ นี่กำลังใหญ่จ้ะ เนาะ หมากนี่พอเก็บแล้ว นี่ แทนแทนเตรน เห็นบ่คะ พอเก็บแล้วหน่วยบักใหญ่เลย ตัดเลยจ้ะ ตัดเลยนะจ๊ะ ชุบค่ะ หมากแตงนะจ๊ะ เพีย เนาะพี่น้องเนาะ ไป นั่นอีกต้นหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ อีกต้นหนึ่งเนาะ ต้นนี้ก็ต้นน้อยๆ แต่ว่าหันดกค่ะพี่น้องค่ะ ขึ้นมาก็ติดเบิดเนาะพี่น้องเนาะ ไป เชื่อเลยค่ะพี่น้องค่ะ มาเบิ่ง อีกิบปลูกบักแตงน้อยเป็นบักแตงใหญ่ค่ะพี่น้องค่ะ ส่ำแขนพุ้นเด้นี่ <laughs> เก็บกันเลยจ้ะ มันแม่นบักแตงขี้นกอีหลีเตน คือหมากใหญ่แท้ เออ เอา มาพี่น้องเนาะ เก็บกันเลย <laughs> มึงดู หน่วยบักใหญ่หนึ่งพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ดกดกเด้พี่น้อง ต้นน้อยๆ หนึ่งเด้ แต่ว่าหมากดกนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกหม่องหนึ่งเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง หม่องนี้ก็ เอ้า เบิ่งแหน่ หมากแตงขี้นกจั่งใดนี่ คือหน่วยใหญ่แท้ <laughs> มันแม่นหมากแตงขี้นกบ่นี่ ฮะ บ่ได้เก็บดอกเว้ย เอาไว้นี่ล่ะ เบิ่งพี่น้อง ดกดกค่ะ เบิ่งซอยกัน ดกคักดกแน่ เบิ่งดู จุ่มละสามหน่วย สี่หน่วย พี่น้อง ติดเบิดสู่หมากนะคะ มีอยู่ส่ำนี่ล่ะพี่น้องปลูกไว้น่ะ แต่ว่าหมากดกดกค่ะ สาวซาสิเบิ่งทางนั้นนำ ดูพี่น้อง ดกคักดู เห็นบ่ค่ะ น่ะ ติดเบิดเด้น่ะ เห็นบ่ ปูติปิอยู่จั่งซี้ แฮงถืกฝนใส่จั่งซี้พี่น้อง แฮงใหญ่ไว้ สาวซาสิตัดใบเฒ่าถิ่มดอก เพราะว่าไม่รู้ว่าจะเก็บไว้ทำไม เพราะว่าเฮาบ่ได้กินใบเนาะ เก็บไว้มันก็รกแย่งอาหาร เบิ่งดูพี่น้อง เบิ่งดู ติดเบิดเด้จั่งซี้นะจ๊ะ บักแตงขี้นกจั่งใดค่อยใบใหญ่วะ เอ้ย ค่อยหมากใหญ่วะ มันเป็นนำคนปลูกเด้เนาะ <laughs> เบิ่งดูพี่น้อง สิกะตัดออกซะเนี่ย เพราะว่าเราไม่ได้กินใบนะคะ นี่เห็นปะ ดูล่ะพี่น้อง ดกคักดกแน่ อันนี้เคลียร์นี่ เนาะ เฮาต้องตัดเด้พี่น้อง เฮาต้องตัดใบเฒ่ามันนะพี่น้อง เฮาต้องตัดออก เพราะว่ามันไปแย่งอาหารเขาเนาะ แม่นบ่จ้ะ เฮาต้องตัดออกนะคะ <coughs> นี่ ตัดแต่งกิ่งให้เขานะคะ เห็นบ่ ค่ะ มึงดู ดกคักดกแน่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าก็บ่แม่นว่าตัดจนโล้นโค่นโล้นเด้อพี่น้องเด้อ ก็จ่งไว้เขานำ ประมาณนี้จ้ะ หมากหอย มึงดู ดกคักบ่ค่ะ มาเด้อ มาบักแตงไปกินค่ะพี่น้องค่ะ เนาะ <laughs> จะได้ประมาณนี้นะคะ อยากอวดบักแตงสนักว่า <laughs> มึงดูพี่น้อง พุ้นน่ะ ไหนพุ้นน่ะ กองขี้ดินบุ้นน่ะค่ะ ปาด <laughs> เอาสลัดเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวซาซาสิให้เบิ่งหมากอันนี้บัดเนี่ย นี่ค่ะพี่น้อง อันนี้หมากถั่ว หมากถั่วแปบ่ เออ ซาซาปลูกไว้ห้า หก เจ็ด แปดต้นนี่แหละพี่น้องค่ะ บัดนี้ก็ดกดกพี่น้องเบิ่งดู กากซากอยู่ เบิ่งดู พุ้นน่ะ ต้นเดียว อันนี้อยู่นี่สองต้นเด้อพี่น้องจ้า กากซากอยู่ค่ะ เบิ่งดู ดกดกดิ คือปลูกอีหยังงามแต่ละบาดเนี่ย <laughs> เห็นบ่พี่น้อง เอาเบิ่งหมากแตงอีก เห็นบ่พี่น้องค่ะ กำลังงาม กำลังใหญ่เลยนะพี่น้องเนาะ นี่คือหมากถั่วแปนะพี่น้องเนาะ สแวบสแวบ หมากพริกเนาะ ยังสิเบิ่งหมากถั่วแปเด้อพี่น้อง มันดกอีหลีดี บ่แม่นซาซาเว้าเล่นบ่ ถั่วแปเนาะพี่น้องเนาะ โอเค ซิกเกรตนะคะ สำหรับวันนี้เฮาก็ได้บักแตงนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวซาซาสิไปตัดอีกหมากนึงก่อน เด้อ มาตัดด้วยกันนะจ๊ะ ใครอยากมาเอาบักแตงน้อยไปกินมาเอาเด้อจ้า อยู่ใส่ละหน่วยบางหัน นี่เห็นบ่พี่น้อง อันนี้ก็พอกันใหญ่แล้วเนี่ย ซึบ เห็นบ่ สแวบนานเนาะพี่น้องเนาะ หมากแตงนะจ้า หมากแตง พอแล้ว เก็บซ้ำนี่พอจ้ะ หลายอยู่เด้อจ้ะ มีหน่วยใหญ่หลายอยู่ แต่ว่ามันก็มื้ออื่นเขามาเก็บเอา อยู่พุ้นก็ใหญ่แล้ว เห็นบ่นี่จ้ะ นี่จ้ะ นั่นก็พอเก็บแล้วเด้น่ะ เนาะ มันสิเก็บโลดบ่เนาะ เก็บโลดดอกเว้ย ค่ะ มื้ออื่นมันสิเฒ่าบ่ หรือเอาไว้ส่ำนี้เนาะ ค่ะ พี่น้องคะ ก็สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ มาอวดบักแตง เดี๋ยวสิให้เบิ่ง อวดบักแตงนะจ๊ะ นี่จ้ะ หมากแตงของเรา นี่เห็นบ่พี่น้อง ค่ะ ก็สำหรับมื้อนี้ฝากไว้ให้ดูหมากแตงเนาะพี่น้องเนาะ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ Gibsy กับสาวส่าแหน่เด้อจ้า <laughs> Gibsy สาวส่าสะใภ้เยอรมันกับอ้ายสแตมแหน่เด้อจ้า พุ้นอ้ายสแตมหดน้ำผักอยู่พุ้นพี่น้อง หดน้ำต้นนั้นไม้อยู่พุ้นเนาะพี่น้องเนาะ ก็สำหรับวันนี้จบกันด้วยบรรยากาศรอบๆ คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ พุ้น เนาะพี่น้องเนาะ งามบ่พี่น้อง ค่ะ โอเคนะคะนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า